เอาจริงแรกๆแบบแค่จะแบบจับมือจะกอดจะอะไรยังไม่ทำเลยอะ
มันเป็น introvert ทั้งคู่มีกำแพงทั้งคู่แล้วก็ที่บอกว่าโดนดุคือเนี่ยโดนดุครั้งแรกปั้นจำได้เลย
เฮ้ยไม่ดูอ่ะลองพูดก่อนเราลองพูดก่อน
โดนดุครั้งแรกปั้นจำได้เลยคือทุกคนอาจจะมี nature ในการทักทายอ่ะคือการกอดหรือว่าแบบพี่
เออ เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไปกอดพี่ฟุกอะไรเงี้ยพี่ไปกอดพี่แอมอะไรเงี้ยส่วนปูนปั้นอ่ะถ้าปูนปั้นจะกอดอะครับปูนปั้นจะกอดแค่นี้
มี อืม อ่ะอย่างเงี้ย
กอดแค่นี้แค่หัวไหล่ชนกัน
อ่า
แต่พี่ฟุกก็บอกว่าพี่ฟุกก็ ผลักปูนปั้นออกแล้วพูดว่าทำไมถึงกอดไม่เต็มตัว นี่จำได้เลยเพราะเราโดนพี่เขาดุครั้งแรกเราก็แบบ ปูนปั้น
โหดูร้ายเลยผมเนี่ย
ปูนปั้นไม่ค่อยชอบโดนตัวคนอื่นครับพูดว่าแบบรู้สึก insecure มากเลยอะไรเงี้ย
อ่า คือตอนนั้นที่เขาพูดว่าคุณป้านเป็น insecure เนี่ย
ใช่
ผมอึ้งเลยนะ แปลไม่ออกแปลไม่ออกแปลไม่ออก คืออะไรวะ
รู้สึกไม่ปลอดภัย
อ๋อ
รู้สึกไม่ปลอดภัยแต่เราก็ขอโทษพี่เขาว่าแบบจริงๆอ่ะคือพี่อ่ะไม่ได้เป็นอะไรเลยคือพี่ไม่ได้เหม็นแบบพี่ไม่ได้มีกลิ่นตัวพี่ไม่ได้มีเหงื่อพี่ไม่ได้แบบหน้า
โอเค อืม แต่ตอนนี้เริ่มคิดแล้ว
<laughs> พี่ไม่เป็นอะไรเลยนะจริงๆแต่คือแบบมันเป็นแบบมันเป็นปัญหาทางด้านจิตใจคุณปันนิดหน่อย
อืม จะไม่เหม็นไปเอาจริงๆอาบน้ำไง
ไม่เหม็นหอม ใช่ไหมล่ะเพราะมันงานเช้าไง
อืม เวิร์ กช็อปบางทีไม่ได้อาบน้ำพูดเล่นพูดเล่น
ฮะ
ไม่คือผมไม่อยากให้น้องมายึดติดว่าผมคือนักแสดงแล้วต้องมานั่งกังวลเพราะเวลาเราอยู่ในการแสดงก็คือนักแสดงจะเกาะสมมติถ้าจะจับใครสักคนหนึ่งในการแสดงหรือว่าในชีวิตจริงจับไปเลยถ้าผมรังเกียจเดี๋ยวผมแบบเอาออกเองแต่เนี่ยคือผมไม่รังเกียจผมจับก่อนด้วยซ้ำแปลว่าโอเคผมให้ใจไปแล้วนะดังนั้นให้ใจผมหน่อย
นี่แหละ
โคตรเสี่ยวเลย